ก็อย่างว่าพูดอะไรได้ไม่เยอะครับผม
อืม
เรื่องอาคินะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ
ความรัก
ความรักการแก้แค้นแล้วก็
อะไรนะ
แฟนตาซี
เออ
เออ
อืมใช่ใช่ครับ
ใช่ <laughs>
อ๋อ
ลองดูลองดู
ก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรักการแก้แค้นแล้วก็แฟนตาซีครับ
ใช่ครับ
มันแฟนตาซีขนาดไหนพี่เต้ยหรือว่ายัง
ตามที่เห็นในตัวอย่างเลยครับผม
เออ
จะเห็นว่ามันมีเรื่องของเอฟเฟกต์ CG เข้ามาเยอะเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืม
ก็จริงๆ ไม่เขาเรียกว่าอะไรครับอยากให้แบบทุกคนแบบร่วมสนุกกันมากกว่าว่าแบบ จริงๆแล้วผู้กำกับเราเขาน่าจะใส่แบบพวก symbolic เข้ามาเยอะอะครับ
เออ
เหมือนแบบว่าในตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ VTR concept
คอนเซปต์ไม่ใช่
ไม่ใช่
concept teaser หรือเปล่า
trailer ป่ะครับ
ใช่
trailer ป่ะครับ
trailer
ไม่
เออ
คือเขาบอกว่ามันเป็นแบบ concept trailer ครับใช่แบบว่าเหมือนทาง director เขาจะใส่พวก symbolic เข้ามาให้อะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบว่า
ใช่
แบบอยากให้แฟนๆร่วมสนุกกันว่าแบบจริงๆแล้วแบบ symbolic พวกเนี้ยมันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยใช่
อ่า โอ้แสดงว่าเรื่องของเรามันก็ดูไซไฟอยู่พอสมควรใช่ไหม
ก็ลุ้นเหมือนกัน
ไซไฟไหมใช่
ลุ้นให้มีแอคชั่นไงใช่ไหม
ลุ้นใช่ คือเอาจริงๆตอนนี้ลุ้นทุกอย่างเลยครับ
ใช่
เออ
ใช่ครับแบบลุ้นว่าอุ๊ยแอคชั่นจะเยอะไหมเพราะว่า
อ่า
เหมือนอย่างที่บอกครับเหมือนเวลาทีมงานเวลาเขาทำงานนะครับเขาจะค่อนข้างแบบว่าเก็บเป็นความลับ
อ่ะ
ขนาดตัวนักแสดงยังไม่รู้เลยครับว่าแบบ
ไม่รู้
บทที่เขาเขียนนะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าถ้าเขายังแบบยัง
อ่า
เขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนแบบเหมือนยังเขียนไม่จบหรือว่ามันยังไม่
ยังไม่ final
final หรือว่าเขายังแบบยังปรับอยู่อะ
ใช่ครับ
เขาก็จะยังไม่เอามาให้เราใช่ครับ
อืม
Process ตอนนี้ถึงไหนแล้ว
ถ่ายทำลึกไปขนาดไหน
ขั้นเตรียมการดีกว่าครับ
ขั้นเตรียมการ
ใช่ครับ
ใช่
ก็คือยังไม่ได้แบบเปิดกล้องแบบรอ
ยังครับก็เปิดกล้องเร็วๆนี้ครับผม
อ่า
ส่วนคอนเทนต์อะไรต่างๆก็จะส่งเข้ามาเร็วๆนี้
ใช่
แล้วอย่างตัวเราอ่านบทกันแล้วเนี่ยเราสนุกไหมสนุกไหมคิดว่ามันสนุกสนุกขนาดไหน
ตอนนี้ <laughs>
ตอนนี้มันจะเป็น feel เหมือนแบบว่าคือเขาบอกมาแค่ concept
อ่าใช่ครับ
ว่าแบบ concept ของเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแบบประมาณไหนแล้วก็อารมณ์หรือ
ประมาณไหน
character อะไรเงี้ยครับเขาจะทยอยทยอยบอกมาครับใช่ครับแต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ทราบเลยครับ
อ่า
อย่างบูมกับเต้ยเรื่องนี้คือแฟนตาซีที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยเล่นมา
ถ้าในตัวอย่างก็แฟนตาซีที่สุดแล้วครับ ใช่
สำหรับผมก็เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ใช้คำว่าแฟนตาซีที่สุดในชีวิตเลยอะ
อืม
ใช่ครับเพราะว่าแบบ เฮ้ยมันจะแฟนตาซีไหม
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม
ไม่แน่ใจจริงๆครับใช่แต่ว่าแบบ
ก็ยังเดาทางไม่ถูกเลยผู้กำกับว่าจะไปทางไหนอะไร
ใช่ ใช่ครับ
แต่แบบตัดเด็ดเอฟเฟกต์สลิงอาจจะมา
ยังไง ก็เรียกได้ว่ามาครบเลยครับอะไรที่ยากๆเพราะว่า
ใช่
รับรองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายด้วยที่เปิดตัวในวันนี้ รับรองว่าเรื่องนี้ก็น่าจะพิเศษกว่าใช่ครับ
อ๋อ
ตัวเรากดดันไหม
กดดันไหม
เพราะแบบแฟนๆแบบเห็น teaser แล้วคาดหวัง
แฟนๆอาจจะคาดหวังเยอะ
จริง จริงๆแล้วเราได้ผู้กำกับดีด้วยครับ พี่บอสกับโปรดิวเซอร์เราก็เชื่อมั่นในทีมงานส่วนเราก็ทำหน้าที่ของเราตั้งใจแล้วก็รับบทมาแล้วก็ทำการบ้านให้เยอะที่สุดหนักที่สุดแล้วก็ทำเพื่อให้แฟนๆได้รับชมกันครับผม
เออ
จริงๆรู้สึกตื่นเต้นมากกว่าครับ เพราะว่าแบบ ถ้าให้พูดตรงๆหลังจากที่จบโปรเจกต์ล่าสุดที่ถ่ายไปอะครับผมก็รู้สึกว่าแบบ ผมอยากมากๆ อยากที่จะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แบบรู้สึกแบบว่าพอมันมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเป็นอาคินะแล้วก็อยู่ใน Top Universe ก็เลยรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนเป็นการ reunion ในหลาย ๆ อย่าง เพราะว่าแบบมันเหมือนกับ
อ่า
เราได้กลับมาร่วมทีมงานกับแบบ production house เดิม แล้วก็
ใช่
cast ก็แบบยังเป็นคนแบบที่ยังแบบเคยทำงานด้วยกันมาแล้วด้วยอะไรเงี้ยฮะก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ใช่
มันน่าตื่นเต้นแล้วมันก็รู้สึกแบบ คือ ยอมรับเลยว่า Top Form แบบ กระแสตอบรับดีจริง ๆ ครับ แล้วแบบพอคราวเนี้ยครับ เป็น Top Universe Top Universe เพราะ Top Universe
เออ
Top Universe เนี่ยมันเหมือนแบบ อันนี้แบบผมเอาแบบตามสคริปต์แบบเป๊ะเลยนะ
อ่า
เขาบอกว่า เป็นคอนเทนต์ระดับท็อปของ WeTV
อ่า
ใจแล้วภูมิใจเลยค่ะ
เออ ใช่ใช่ครับ ก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบ ทาง WeTV เขาแจ้งมาอย่างนี้เราก็รู้สึกว่าแบบอุ้ย เราตื่นเต้น แล้วเราก็รู้สึกแบบตื่นเต้นจริง ๆ ครับแบบว่า
มันยิ่งใหญ่เนาะ
ใช่มันดูแบบยิ่งใหญ่อ่ะ แล้วแบบ คือ WeTV เขาแบบทุ่มมากๆ ใช่ครับ เราก็เลยแบบว่า รู้สึกแบบว่า มันแบบ น่าสนุกจริง ๆ ครับ ใช่
แฟนๆก็แบบให้ feedback กระแสตอบรับดีเลย
จริงๆ อยากรู้เหมือนกันครับ เพราะว่าแบบวันนี้เป็นวันแรกที่แบบ
ใช่ครับ
ได้
เหมือนเราได้มีการปล่อยตัว VTR concept ออกมาแล้วแบบอยากจะรู้เหมือนกันว่าแบบว่าแฟนๆ แบบ feedback เป็นยังไงบ้างชอบกันไหมครับ แบบ ชอบไหม
เออ
<laughs> ชอบไหมชอบไหม
เอามา
ชอบอาคินะหรือชอบเรา
เออ อ๋
อ่
โอ้
อ
า
โห
ต้องติดแฮชแท็กต้องไปดูในแฮชแท็กต้องดู
ต้องไปแท็กในทวิต
ใช่ครับ
เออเนี่ยอาจจะเห็น
อ๋อ
อ่ะ
อ่ะฝากอีกทีค่ะผลงาน
โอเค รอติดตามของเราสอง
ก็ผมเองก็อยากฝากติดตามด้วยนะครับเนี่ยฝากติดตามเรื่องอาคินะด้วยก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์หนึ่งที่ ไม่ว่า อาคินะก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ทางเราก็ตั้งใจทำงานเพราะว่าเราได้กระแสตอบรับดีอย่างที่ว่าในเรื่องของ Top Form ผู้ใหญ่เลยให้โอกาสสร้างอะไรที่มันแตกต่างออกไปในรูปแบบใหม่เราก็เลยได้รับโปรเจกต์ที่มัน แปลกใหม่หวังว่าจะ คุณผู้ชมจะเปิดใจรับแล้วก็ ลุ้นไปกับเราสนุกไปกับเรานะครับในคอนเทนต์ต่างๆที่เราปล่อยออกไปด้วยยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
เป็นการเขาเรียกว่าอะไร อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆ
อะไรใหม่ๆ คือสำหรับผมอ่ะพอแบบตอนแรกที่ได้ดู VTR เนี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ อะไรอ่ะ คือเขาเรียกอะไรนะ เครื่องหมาย question mark ใช่ไหม เต็มเลยว่าแบบอะไรอ่ะ นั่นแหละครับ ก็ประมาณนั้นครับ ยังไงก็ ฝากแฟนๆทุกคนนะครับ ติดตามด้วยนะครับ พวกเราสองคนในฐานะ นักแสดงแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรนะ top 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 top
ท็อปโซ
top โซใช่
อ่า
Top Soul นะครับ ก็ พวกเราสองคนจะ ตามคอนเซปต์เลยครับ เราจะทุ่มเททุกจิตวิญญาณ เพื่อถ่ายทอดอาคิเนะออกมาให้ดีที่สุด
โอเค เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทั้งคู่ครับ
อินเสิร์ตแป๊บนึงค่ะ